สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Half-Life Opposing Force จาก part ที่แล้วเราก็พักการเดินทางไว้ตรงนี้เนาะ ก็ลุยกันต่อเลย ไป let's go มาดูกันว่า part นี้จะตายจะตายบ่อยปะ <laughs> คือยังไม่ได้ฆ่าไอสัตว์ประหลาดตัวใหญ่นั่นได้นะ ไปได้ไหม โอ้ โอ้โอ้กระตุกกระตุก โอ้ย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  ยัดเข้าไปดีโหวิ่งมา รู้เรื่องนัดเดียวรู้เรื่อง <laughs> อะไรเนี่ย เอา take intake ไปไม่ได้ เดี๋ยวลงดูในน้ำก่อน มีบันไดมันน่าลงได้แหละ ไม่มีอะไร ตีได้ไหม โอเค ไม่มีอะไร บันได บันไดหลอก ตรงไปนี้แหละ กดนะ เฮ้ย น้ำสูง น้ำสูง เติมน้ำเข้าไปมัน เราต้องทำอะไรเนี่ย เออปืนลั่นปืนลั่น <laughs> โทษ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  อ๋อ ดันน้ำขึ้นไปสูงๆ แล้วได้ขึ้นไปบนในนี่ได้ ที่บดได้ พอที่บดมันมีทางไปอยู่ ท่วมไหมท่วมไหม โอเค ท่วมท่วม ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า ได้แค่นี้เหรอ เอ้า เอ้า มีแค่นี้เหรอ เอ้า ไม่ใช่ทางนี้เหรอ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บกลับทางเดิมก่อน ผมมั่วแล้ว ขออภัยท่านผู้ชม โอเค น่าจะกลับทางเดิมแหละ อ่ะ โหลดนานเว้ย โอเค save ก่อน save ก่อน มันต้องมีจุดอ่อนดิ นี่ไง นี่ไง ไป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  go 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 ต้องไปอีกจุดหนึ่งอะไปเปิดอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวหาทางแป๊บนึง ผมก็จำทางไม่ได้แล้วต้องไปทางไหนบ้าง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอระลึกระลึกมาขอจำแป๊บนึง ทางนี้มายังวะเดี๋ยวลองไปดูกัน น่าจะยัง ลบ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  ประตูเข้าได้ประตูเข้าได้รอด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  นี่ประตูเดิมปะเนี่ย ทางเดิมเปล่าวะ ผมว่าน่าน่าทางเดิมแหละ ใช่ไหม ขอลงไปดูให้แน่ใจกัน โอเคทางเดิมเรากลับมาทางเดิมสุดยอด นายเก่งมาก <laughs> จะไปยังไงวะตรงนั้นอะ ไปไม่ได้อะ กดเลยปะ ตายตายตายหาทางกันวุ่นเลยเนี่ย มา คงถึงเวลาปืนวาร์ปแล้ว โอ้โห วาร์ปมาโผล่ที่เดิมพระเจ้า โอ้ย ขออภัยนะผู้ชม ไอเจ็บคอ หาทางไปยากมาก ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย part นี้เสียเวลาไปเยอะมากเลย หาทางไปไม่ได้อะ ท่านผู้ชมต้องเบื่อแน่ๆเลย วนวนเดิมอยู่ที่เดิมเลย มันต้องมีอะไรกับห้องตรงเนี้ย เราต้องพลาดอะไรไปสักอย่าง ผมลงดำไปดูก่อน เกมมันจะไม่บอกอะไรเราเลยเหรอ เฮ้ย จมน้ำตาย เออ ตาย โอ้ เกมไม่บอกอะไรเราเลยอะ แล้วเราทำไงอะ กลับทางเดิมก่อน กลับทางเดิม เผื่อผมพลาดอะไรไปสักอย่างอะ มันเปิดน้ำแล้วมันไม่น่าจะมี มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ มันจะให้เราเปิดน้ำทำไมใช่ไหม โอ้ยมันยากอะ หาทางไปไม่ได้ ตายแน่ท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อผมนะ อดใจรออีกนิดนึงผมพยายามหาทางไปให้ได้อยู่ โอ้ยตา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 ยหาทางไปไม่ได้ แต่ทางนี้มันมีศัตรูเราก็แสดงว่ามันก็ยังไม่น่ายังไม่น่าไปใช่ปะ เนี่ยทางนี้เรายังไม่ได้ไปพอไปปุ๊บเรากดสวิตช์มันก็ไม่มีอะไรนะ อ๋อนี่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 โอ้โห เฮ้ยโอ้โหไปได้แล้วไปได้แล้วโอ้โหกว่าจะหาได้ โอ้ยเสียเวลาเลยท่านผู้ชมขออภัย โอ้โหมาแต่ไกลยิงตรงมาเลย ใต้น้ำมีอะไรไหมไม่มีขึ้นข้างบนดีกว่า มีทางให้เดินก็ต้องเดิน ร้องอย่างหมาเลย save ก่อน save ก่อน สองชั้นสองชั้น แล้วไปยังไง พลาดอะไรไปหรือเปล่า โอเคก็ไม่มีอะไรนะ โอ้ยอาวุธอย่างเยอะเลย ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ มันต้องขึ้นไปข้างบนอะไปไงอะ ตายมาติดตรงนี้แล้วมาตันตรงนี้อีก อ๋ออ๋อนี่ อ๋อก็ไปอย่างนี้ได้ก็ไม่บอกไอเราก็นึกว่าให้เก็บแค่กระสุนอย่างเดียว อ๋อไว้ดึงไว้ดึง ไปไม่ได้ โอเคล็อก เฮ้ยโหเจอแสงสว่าง อุ้ยพวกเราปะน่ะ เฮ้ยไม่ใช่พวกมันเฮ้ยโอ้โห เอ็ม สองสี่เก้า เดี๋ยวแป๊บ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  เฮ้ยโหคว้างระเบิดมา เคตาย พวกใครวะเนี่ย โอ้พวก Black Ops มาเก็บเราอีกทีหนึ่งเฮ้ยเออเออโอ้โหโอ้โหปืนกลปืนกลมาเป็นปืนกลเลย เอาระเบิดกิน เอาระเบิดกิน ไม่มี sniper อ่ะเอา Desert Eagle ไปแล้วกันเอาตายตัวแตก โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ มีอะไรไหมในรถไม่มี ทำลายทิ้งก่อนไม่ไว้ใจกล่องระเบิด โอ้ปืนกลเมื่อกี้เอาปืนนี้ยิงเราเหรอ โอ้ก็ก็รัวใช้ได้นะ <laughs> รัวรัวเลย save ก่อน save ก่อนโหมาไกลขนาดนี้แล้ว เออระเบิดระเบิด มาดิมาดิคนเดียว โหนานๆทีจะได้บู๊เนี่ย เฮ้ย อ่ามีแอบมีแอบ โอ้โหของตั้งเยอะมีแค่กระสุน อาร์ พี จี ลูกเดียว อ้าวนี่พวกเรานี่
Hey man, good to see you. Wow, I can't believe you made it past those masked freaks. Snipers have pinned us down here pretty good. We tried making a break for it, but they know we're here. They're just waiting for their shots,
โอ้โหนี่มันคลังแสง
and those bastards are patient.
Move it! Hey, I got something.
โอ้สงครามสงคราม ระหว่าง Black Ops กับทหารของเรา save ก่อน กลัวยิงแล้วมันชิบหายไววอดแน่เลยอะ นั่นไง ตายตาย <laughs> ว่าแล้ว ไปหมดเลย ดีนะ save ไว้ เออเนี่ยได้ sniper แล้ว กว่าจะได้ปืนนะเองทำเอาตายเลยเนี่ยเหนื่อยแทบตาย ลองแปลงไหนวะเนี่ย มีแต่กับระเบิดเยอะแยะหมดเลยเฮ้ย อะไรวะหลังเข้าเหรอ มีแต่กับระเบิดเยอะเลย นี่ข้างหลังมีมีมีอะไรตายมี มีโครงกระดูกด้วย <laughs> Easter egg ปะเนี่ย เฮ้ยอย่าโยนระเบิดแล้วหนีมันอันตราย ทุบกล่องก่อนหาของหาของเออได้กล่องยังดีวะ โอเค พานี้บูอยู่บูอยู่ ขออนุญาตเปิดแฟลชนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่พานนี้ก็ถือว่ามันอยู่นะโอ้ยหาทางแทบตาย ตอนนี้มีแบบสามฝ่ายแล้วอะ ฝั่งเราฝั่งมันแล้วก็เอเลี่ยนอะ ขออนุญาตเปิดแฟลช จ้าเอ๋ เรียบร้อยสิ้นฤทธิ์ แปลงนี้เหรอ ไม่ใช่ โอ้นี่นี่นี่ โอเค ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะ เฮ้ย อะไรอะ เอาระเบิดเฉยเลย ทางปิด โอเค สำหรับ Half-Life Opposing Force ก็ขอพักกันการเดินทางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว part หน้า จะเป็นคลิปเกมอะไร จะเป็นการเดินทางของ Opposing Force ต่อหรือไม่ ก็คอยติดตามช่องผมด้วยนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์คลิปของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำ YouTube ช่องต่อไปด้วยนะ ถ้าใครอยากสอบถามหรือติดต่อหรือพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเคสำหรับ Half-Life Opposing Force วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เจอกัน part หน้าครับผม บ๊ายบาย